ฉลามโอ้ฉลามด้วยอ่ะยามไม่ได้แห้งลงสมยงตรงลงตักน้ำตรงน้ำตรงยามตรงลงตักน้ำให้ไรกันทะเล เห็นพึ่งในทะเล แมงกะพรุนแมงกะพรุนไปยังครับแมงกะพรุน แมงกะพรุนไปยังครับ
ยังไหมยัง
ยังนะครับเอาผักดูบ้างครับคุณนะยามไม่ได้แห้งลง
เห็นปูในทะเล เห็นอะไรในทะเล ปลาหมึกค่ะ ม้าน้ำค่ะ เห็นนกกินปลาจินตนาการล้ำเลิศค่ะ เห็นเรือในทะเล เห็นเงาตัวเองในทะเลค่ะ
โอ้โห โอ้สุดยอด
สุดยอดนะคุณนะเราไปทางสมัยอยุธยานะ
อ่ะ พี่ชัยกับพี่อิบนะฮะเป็นกลุ่มที่สอง
ให้เป็นกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองยกมือขึ้นนะ
กลุ่มที่สองยกมือ
โอเค
จากพี่โจนะครับเฉียงแบบนี้นะครับมาจนถึงที่
พร้อม นู่นเลยฮะนู่นเลยครับข้างหลังนู่นเลย
อันนี้
นี่นะพี่บอลเชิญยิ้มนะฮะ พี่อะไรครับคุณพี่เอกนะให้เป็นกลุ่มที่
พี่เอก สาม
สามนะ
จากพี่ฝนนะครับไปจนถึง แกงกระต่ายนะครับ เป็นกลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มที่สี่
กลุ่มที่หนึ่งครับ ใช่ได้ เราจะลงเรือไป มันต้องดังสั้นๆม้วนๆหน่อยได้กว่านี้เราจะลงเรือไป
ดังอีก
เราจะลงเรือไป เสียงได้คุณขาดท่าทางออกการเดียวนิดนึง
มันต้อง มีท่าทางประกอบคิดว่าใครแจวได้แซ่บที่สุดครับในกลุ่มยกเว้นคุณฝนนะ
ข้างหลังก็ได้ข้างหลังก็เจลได้
เขาบอกว่าผู้บริหารก็แจวแซ่บมาก จริงๆคุณหนุ่มนะครับเขาบ่นมาแล้วนะฮะคุณหนุ่มไม่ได้ก็จะบอกเลยกับคุณหนุ่มมาแจวครับ
เดี๋ยวคุณหนุ่ม
ใช่ครับจะเป็นคุณหนุ่มนะฮะ
ว่าเป็นลูกหัวหน้าทีมในตัว
ใช่ฮะของเรามีท่าแจวแบบว่าอันนี้มา
ต้องเจลยังไงแบบแซ่บๆ
ต้องแจวแบบแซ่บๆเลยนะทั้งเอวทั้งอะไรนะ
คุณหนุ่มพร้อมนะฮะคุณหนุ่มครับเราจะลงเรือไป เราจะลงเรือไป
ฉันจะแจวฉันจะแจว
พรุ่งนี้เย็นจะถึงฝั่งฝันนะโอเค เอวไม่ค่อยดีครับ เมื่อวานเตะนักเลงมา
โอ้ อ๋อดีนะฮะแต่นักเลงเกมรอดไปลูกนะฮะ
พอดีดิฉันเป็นกระเทยค่ะ โอเคเราดูนะการลูกทีมทั้งทีมพร้อมกันนะครับเหมือนที่หัวหน้าที่เราทำเราจะลงเรือไป เราจะลงเรือไป โอเคใช้
รบกวนทำด้วยนะฮะต้อง ทำให้เหมือน
ด้านหลังด้วยใช่ไหมฮะ
ด้านหลังด้วย
ลองดูลอง
เอาอีกสักรอบหนึ่ง
เราแข่งระหว่างทีมนะ
นะ ตรงที่สอง
ที่สองเนี่ยเหมือนต้องพูดแล้ว3 เดือนนะฮะคนที่สองแล้วผมพูดว่าไปเจอปลาตัวใหญ่
ให้ตอบว่า
ปลาอะไรฮะ ฮัลโหล
ฮัลโหล จะอยู่ในสายใช่ไหมฮะ
เจอปลาอะไรฮะ มองหน้าคุณก็ได้ฮะ ให้เจอปลากระโห้ปลากระโห้นะ ดังๆดังๆนะฮะ
ปลากระโห้ปลากระโห้นะครับ
ไปเจอปลาตัวใหญ่ เหมือนปลาโดนยาเบื่อ เสียงเบามากนะฮะมันต้องดังกว่านี้นะฮะไปเจอปลาตัวใหญ่ เราจะลงเรือไป
ยังไม่เลย
เราจะลงเรือไป
ไปจะปลาตัวใหญ่
ไปเจอปลาตัวใหญ่ โอเค ใครคิดว่าตัวเองหน้าเหมือนปลากระโห้ที่สุดครับ
เดี๋ยว
ถือว่าพอจะให้ข้าว
เดี๋ยว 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 ทำไมคุณต้องบอกทำไมคุณต้องว่าพี่ชัยด้วย
ไม่ใช่พี่ชัยเนี่ยเป็นอันพี่ชัยเชิญ
พี่ชัยฮะขอประทานโทษนะครับอย่าโกรธกันนะฮะเมาเหล้าขาวหรือเมาใบท่อมฮะ
มองแล้วน้องยางนะพี่ชัยพร้อมนะฮะวันนี้ไม่ได้ปลาดาบมาด้วย
พี่ชัยฮะพี่คือรบกวนพี่ทำให้สมาชิกดูนะฮะ
พี่ชัย ไปเจอปลาตัวใหญ่
ปลากระโห้จินตนาการปลากระโห้ต้องทำท่ายังไงครับพี่
ขอถ้าปลาโอ้ถ้าปลายังไงไม่ทำ
ปลาอะไรก็ได้ที่มันเหมือนปลากระโห้ครับทำท่ายังไงนะครับ
โอเค ไปเจอปลาตัวใหญ่ เหมือนคนกำลังไปล้างตา โอเคลูกทีมเหมือนกันทั้งทีมนะหัวหน้าทีมทำแล้วนะฮะไปเจอปลาตัวใหญ่ ไปลงเรือไป ไปเจอปลาตัวใหญ่
โอเคนะครับ ครับ บอกว่า คิดเหมือนกันใช่ไหมพี่
เครียด ให้ตอบว่าอะไรฮะ จระเข้จระเข้ดังๆนะฮะพร้อมนะฮะเอ็งในตัวได้ เอ็งในตัวได้ ใครคิดว่า
ตัวเอง
ไม่ต้องหน้าเหมือนจระเข้ก็ได้ ขอคิดว่าพอให้ท่าจระเข้ได้ก็พอ ใครคิดนะฮะ
นี่แหละคุณไม่ต้องไปมองไกลที่คุณยืนอยู่ข้างหน้านั่นแหละ ผ้าใบสีขาวอ่ะลายยางสีขาวอ่ะ
พี่อันเหรอฮะ ขอเสียงปรบมือพี่อันด้วยนะ
คือเราไม่ได้ว่าพี่อันหน้าเหมือนจระเข้นะฮะ
เห็นพี่อันเหมือนเคยเจอในบ่อนวันทุกเลยนะพี่อันพร้อมนะ หันหน้าทุกทีมครับผม เอ๊ะนี่ตัวอะไร
เป็นไงอ่ะ
มาเหนือความคาดหมายมาก
ไม่ผิดหวังจริงๆ
คราวนี้ขออีกรอบนะลูกทีมจะเล่นด้วย เรานั่งแล้วก็ใส่เบาๆนะไม่ต้องเอาจัดเต็มทุกอย่างนะพร้อมนะฮะเอ๊ะนี่ตัวอะไร เอ๊ะนี่ตัวอะไร เราจะลงเรือไป ไอ้ปลาตัวใหญ่ เอ๊ะนี่ตัวอะไร เอ๊ะนี่ตัวอะไร แซ่บเวอร์นะ
สุดยอด
กลุ่มสุดท้าย
กูไม่รู้
ให้ตอบว่าไงนะ
ให้ตอบว่าช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเสียงต้องแบบว่าน่าช่วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยนะฮะ
เสียงต้องดูหน้าช่วยด้วย
ถูกต้องเสียงต้องแบบแรงปิ๊ดๆขึ้นเลยนะครับ
แล้วฉันจะทำยังไง
โอ้ยฝั่งนี้น่ากลัวมากช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
นี่ถ้าเกิดจมน้ำอยู่นะ
ทำไมฮะ
แล้วร้องขอให้เพื่อนช่วยเพื่อนวิ่งไปกดหัวจมน้ำขอดังๆนะแล้วฉันจะทำยังไง เราจะลงเรือไป เราจะปลาตัวใหญ่ เอ๊ะนี่ตัวอะไร แล้วฉันจะทำยังไง โอเค
ใครคิดว่าทำท่าได้แซ่บที่สุดครับกลุ่มนี้
ถ้ามีใครจะแข่งกับพี่อันนะ
นี่
ป๋าป๋าป๋า
ฮะ
อยู่ที่ป๋าป๋า
วันนี้ครับ
ง่าย ทีมเรานะ ง่ายๆไม่ยากแล้วฉันจะทำยังไง อะไรจะลงเรือไป เอ๊ะนี่ตัวอะไร แล้วฉันจะทำยังไง ทีนี้จะแข่งกันระหว่างทีมนะ
ถูกต้อง
ทีมไหนจะผิดอะไร ฉันจะทำยังไง ฉันจะลงเรือไป เอ๊ะนี่ตัวอะไร เอ๊ะนี่ตัวอะไร เป๋า
ฝั่งนี้ก็เงียบเลยนะ
เอ๊ะนี่ตัวอะไรของจระเข้นะฝั่งนี้ก็นั่งนิ่งเลยเพื่อนเราเอาไปแล้วนะ
เอาไปแล้ว
ขอบคุณนะสตินะทางตรงนี้ก่อนเลยนะพลาดนิดหนึ่งหลายคนเลยอะไรจะลงเรือไป ปลาตัวใหญ่ เอ๊ะนี่ตัวอะไร ฉันจะทำยังไง เอ๊ะนี่ตัวอะไร แล้วเอ๊ะนี่ตัวอะไร ฉันจะทำยังไง อะไร เอ๊ะนี่ตัวอะไร มีเงี้ยนี่นะ เงี้ยนี่
มีเขาอีก
อะไรไม่ใช่ด้วย
ยอด นะฮะตอนนี้นะครับหลายๆท่านบอกว่านั่งนานแล้วอยากจะยืนบ้างเพราะฉะนั้นนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวล้อมวงเป็นวงกลมวงเดียวนะครับขออนุญาตขยับเก้าอี้ไปให้ชิดฝาผนังให้มากที่สุด
ใครที่มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกแบบนี้ดีกว่ายกมือขึ้นนิดนึงครับครั้งนี้เป็นครั้งแรก โอเคนะฮะขอบคุณทุกท่านพร้อมมากเชิญครับ
ปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง โอ้
พวกเราคือ Smothong ยอด
โอ้โห
นะฮะ
สุดยอดมาก
คุณมีเพลงมาฝาก
จับกลุ่มสามคนนะครับจับกลุ่มสามคนใครยังไม่มีคู่ครับจับกลุ่มสามคน ตอนนี้จับกลุ่มสามคนเลยนะ จับกลุ่มสามคน จับกลุ่มสามคนนี่นะใครยังไม่มีกลุ่มอยู่ไหมฮะ ครบทุกคนเลยเหรอฮะ นับหนึ่งยกมือครับ นับสองยกมือครับ โอเคนับสามยกมือครับ โอเคนะครับกิจกรรมนี้นะครับชื่อว่า หอยเปลี่ยนฝานะครับหอยเปลี่ยนฝานะครับสุราษฎร์หอยใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
ล้อมหอยไว้นะฮะ
เดี๋ยวหอยหายนะครับล้อมหอยไว้
หอยดาวนะ
หอยเปลี่ยนฝานะครับถ้าบอกว่าหอยเปลี่ยนฝา ให้คนที่เป็นฝา อยู่กับที่ แล้วคนที่เป็นหอยฝาอยู่กับที่1กับ3อยู่กับที่ นะครับแต่ถ้าเราบอกว่า ฝาเปลี่ยนหอยอาจจะเป็นฝากลุ่มใหม่อยู่ให้เร็วที่สุดถ้าเราเป่านกหวีดเว้นถ้าใครยังไม่มีกลุ่มอยู่นะครับเราจะจับไปอยู่ตรงกลาง
โอเค
อ่ะรอบแรกนะครับรอบแรกเรามาซ้อมดูก่อนนะครับรอบแรกนะครับ
ชีวิตฉันขาดหวา หาฝาฉันหน่อย
เดี๋ยวนะฝาในว่างมีหนึ่งฝาครับ
หอยว่างอยู่ก็ไม่เรียกฝานะ โอเคนี่พร้อมแล้วมีนา
อันนี้สองต่อไปนะครับฟังโจทย์นะครับหอยเปลี่ยนฝา เอา เดี๋ยวคุณแม็ก เดี๋ยวคุณแม็กเดี๋ยว เดี๋ยวฮะ ตอนนี้หอยฝาเขาเรียกว่าฝา ว่างสองหอย เพราะฉะนั้นหอยสองตัวอยู่ไหนฮะ หอยอีกหนึ่งตัวไปหลบอยู่ที่ไหนครับ
สองตัวไปทอดไหมทีนี้กติกาเพิ่มเติมนะฮะถ้าบอก
อ้าวเกิดการโจรกรรมหอยนะฮะตอนนี้เกิดการโจรกรรมหอย รอบนี้เอาจริงเลยนะฮะรอบนี้เราเอาจริงนะ
มีเวลาเยอะนะ
ครับ ด้านนี้เขาหาอยู่นะ
หาหอยให้ท่านผู้บริหารหน่อยฮะหาหอยให้ผู้บริหารหน่อย
อ่ะ
มีเวลาเยอะมากฮะ
เอา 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 เออ เออ เออนู่นไงฮะนู่นไงฮะ ตรงฝาใช่ฝาหรือเปล่าครับ อ๋อ เอา โอ้น่าจะใช่นะฮะ โอ้ เดี๋ยว
คือไม่อยากบอกว่า
ไม่อยากบอกว่าหอยนะน่าจะมาจากพระนครศรีอยุธยานะฮะ
ปรับสภาพเร็วตกลงมีหอยเหลือไหมฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะคุณพี่ถือว่าโดนจับมาแล้วคุณพี่ช่วยโจรกรรมหอยหรือฝาที่ช้าๆด้วยนะครับคุณพี่ไปล็อกแล้วมาเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับฝาเปลี่ยนหอยครับ ฝาเปลี่ยนหอย
นี่คุณพุทธ จะบอกอะไรให้
ทำไมฮะ
คือนานไปหน่อยที่ยืนว่างอยู่นานมากพยายามเรียกเพื่อนแล้วไม่มีใครมาครอบเลยฮะเรียกแล้วไม่มีใครมาเลย
อ่ะต่อไป หอยเน่า ขยับมาเลยขยับมาเลย ขยับมาเลยนะขยับมาดูมือนัชชานะ
ชายล้วนหรือหญิงล้วนจะต้องมีตัวผู้ตัวเมียอยู่ในหอยด้วย
อ๋อ
คุณรุ้
ครับ
ได้ยินเสียง ผู้หญิงบางคนบอกว่านี่คือสิ่งที่รอคอยมานานแล้ว
อ่ะหอยเปลี่ยนฝา
หอยนะฝาเปลี่ยนหอย
หอยเน่าหอยเน่า
รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายขออนุญาตตรวจสอบหอยตัวไหนมีตัวผู้ตัวผู้ล้วนนะ
ขออนุญาต นิมนต์เลยครับตรงกลาง
ตัวผู้หนึ่งหอยกระเทยนิดนึงนะ หอยกระเทย นี่แม่ไม่เคยรู้นะว่าลูกเป็นตุ๊ดนะ
ขออนุญาตขยายนิดนึงขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับขออนุญาตขยายนิดนึง ขออนุญาตหอยฮะขยายนิดนึงนะ ขยายสองฝั่ง
ท่านใดมีรองเท้าสามารถเคี่ยงที่ได้
หันหน้าไปฝั่งโน้นนะครับคุณแม่ครับคุณแม่หันหน้ามาฝั่งนี้ครับนั่งมาหันหน้ามาฝั่งนี้ครับใช่ครับนะ ครับลองดูนะครับลองดูนะครับอันนี้ถึงอันนี้เดี๋ยวเราต้องดูด้วยนะครับเวลาหอยด้านในนะครับเตรียมกระทะครับเตรียมกระทะทำพร้อมไปเลยนะครับคนที่อยู่ด้านในนะฮะเตรียมกระทะครับเตรียมกระทะ เตรียมกระทะครับในวังนะครับเราต้องมีจริตจักร้านนะครับการจีบเราต้องจีบนะครับจีบนิดนึงจีบนิดนึง นั่งพับเพียบด้วยนะครับเราอยู่ในรั้วในวังนะฮะมีท่านไหนติดพุงนั่งไม่ได้มีไหมครับ โอ้นั่งได้ จีบนะครับในวังครับเตรียมกระทะครับปืนนะฮะตะหลิวครับตะหลิว เตรียมตะหลิวนะครับซ้อมนิดนึงซ้อมหัดนิดนึงซ้อม ไม่ใช่หนังอินเดียนะครับพี่วัดนะฮะพี่มาเป็นภารตะเลยนะฮะ ลองดูนิดนึงใส่ซอสหอยนางรมเอ้า หอยนางรมแท้แท้เอ้า เงี้ เงี้ เงี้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 นะฮะ ทำได้ไหมฮะแบบเราต้องมีแบบว่าอยู่ในวัง จะ อร่อยเอ้าต้องใส่ซอสหอยนางรมเอ้าหอยนางรมแท้แท้เอ้า เงี้ เงี้ เอ้าเงี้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 เอ้าอาหารจะอร่อย ต้องใส่ซอสหอยนางรมเอ้าหอยนางรมแท้แท้เอ้าเงี้ เงี้ เงี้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 
เดี๋ยวดูฝั่งนี้เหมือนจะตั้งใจผัดมากเลย
แป๊บนึงนะฮะหอยตัวอื่นที่มือผมไม่ได้ ชี้นะครับเชิญกลับที่นั่งได้
ที่ไม่ได้ชี้กลับได้นะฮะ
ทำความรู้จักหอยกันหรือยังฮะโอเคนะครับ
วันนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มากันพร้อมแล้วนะครับต่อไปจะได้เข้าสู่การผูกข้อไม้ข้อมือ มั่นหมายกันก่อนนะ
3 4อาหารจะอร่อย เดี๋ยวชอบมาก
เดี๋ยวนะตอนเราสอนเนี่ยรู้สึกเราทำอย่างนี้เฉยๆเราไม่มีม้วนนะไม่มีม้วนนะเราไม่มีม้วนด้วยนะ
อาหารจะ อร่อยก็ม้วนอย่างนี้แหละต้องใส่ซอสหอยนางรมม้วนม้วน หอยนางรมแท้แท้เอ้า แท้ แท้ อาหารจะอร่อยต้องใส่ซอสหอยนางรมเอ้าหอยนางรมแท้แท้เอ้าแท้ แท้ แท้ แท้เอ้าแท้ แท้ แท้ ขอเสียงปรบมือครับ เพลงนะครับลมเพลมพัดนะครับถ้าผมบอกว่าลมพัดอะไรนะครับลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ถ้าบอกว่าพัดอะไรปุ๊บคนที่เรียกว่ามีของสิ่งนั้นอยู่ในร่างกายหรือว่าตรงตามที่เราบอก ก็จะต้องวิ่งไปฝั่งตรงข้าม คนที่ไม่มีก็ยืนอยู่เฉยๆมองเพื่อนนะฮะถ้าใครที่ทำช้านะครับหรือว่าไม่ออกไปพอมีปุ๊บไม่ออกปุ๊บเราก็จะมีกิจกรรมพิเศษให้ ทำไมฮะ ทวนคำถามอีกรอบหนึ่ง
สั้นๆนะฮะเดี๋ยวเพลงก็จะร้องไปเรื่อยๆมีท่อนหนึ่งที่บอกว่าให้คนที่ใส่เสื้อสีอะไรหรืออะไรก็ตามแต่
ตามโจทย์ที่เรา
ถูกต้องถ้าสมมติตัวเองมีพัดคนเสื้อสีชมพูคนเสื้อสีชมพูก็ต้องวิ่งไปฝั่งตรงกันข้ามให้เร็วที่สุด
ถ้าใครที่มี
โอเคนะ ครับผมไปเลยโอเค
ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆฉันจะบอกให้ หาคนที่ไม่ใช่ผู้ชายครับ
เวลาวิ่ง
จับไม่ได้ คนไหนฮะ
เก็บวิ่งไปนู่นแล้วฮะ
คนที่ใส่กางเกงในครับ มีใครไม่ เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณแม่ฮะเราต้องเช็คนะครับขออนุญาตเช็คนิดนึงนะน้องเกม ขออนุญาตเช็คนิดนึงว่าใส่กางเกงในจริงหรือเปล่า เอาปาก
เจอมาเหมือนกันจริงเลยพี่วิ่งหนี มีบางคนรู้นะ
ทำไมฮะ
พอบอกพัดคนที่ใส่กางเกงในเพื่อนวิ่งแล้วตัวเองยืนไม่อยู่ วันนี้คุณใส่กับหรือเปล่า จะ ไม่เจอคนช้าเลยเหรอคุณนะ
อะไรนะฮะ
ไม่เจอคนช้าเลยเหรอ
ไม่เคย
จับอีกสักรอบ
อ่ะลมเดลมพัดโบสะบัดพัดมาไวๆลมเดลมพัดโบสะบัดพัดมาไวๆ
ลมเย็นลมพัด ลมเย็นลมพัด
บอกให้
พัดคนที่ใส่กางเกงยีนมาวันนี้นะฮะ
มันเป็นไปได้ไงเราจับไม่ได้เลยนะคุณแม่
มีบางคน ไม่มั่นใจในเนื้อผ้า ไม่รู้ทะเลหรือว่ายีนวิ่งออกมาแล้วกัน
อย่างนั้นเลย
ไม่เจอใครเลยนะ
โอ้ไม่เคยอ่ะ
เขารอดเลยแล้ว
อ่ะลมเดลมพัดโบสะบัดพัดมาไวๆลมเดลมพัดโบสะบัดพัดมาไวๆ
ลมเย็นลมพัด ลมเย็นลมพัด
ฟังกติกาดีๆนะครับ พระ ให้ คนที่ ดูจากป้ายชื่อนะครับแล้วมีสีเดียวกัน
ฟังต่อนะครับ
นะฮะ
พัดคนที่มีป้ายชื่อสีเดียวกัน จับกลุ่มกันแล้วทำเป็นรูป
เรือสุวรรณหงส์ให้สวยงามครับ เริ่มครับ ทำเรือสุวรรณหงส์นะครับทำยังไงให้ดูสวยงามเรามีคะแนนให้ด้วยนะ ความสวยงามนะครับตอนนี้เพราะว่าถือว่าเป็นโชว์สำคัญของเรา เดี๋ยวเรามาดูทีละสีนะครับว่าเขาจะมีความสวยงามขนาดไหนนะฮะ อันนี้สีอะไรนะ สีแดง เรามาดูกลุ่มสีแดงก่อนนะครับ3 4เฮ้ ใช่ฮะ
เราจะต้องให้ พันท้ายนรสิงห์ยืนอยู่ด้วยนะ นี่คือคนคัดท้ายเรือ
อ๋อคนค้าขายไอ้ราศีต้องมีด้วย
ใช้ได้ไหมโอเค
โอ้ต้องมีท่าทางประกอบด้วยนะครับประกอบเพลงนะครับเพราะว่าเราจะเก็บคะแนนแล้วนะครับตอนนี้นะครับดูสีแดงก่อนนะครับ3 4เฮ เฮ เฮ เดี๋ยว